สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed เผด็จการคือการควบคุมหรือใช้อำนาจเบ็ดเสร็จแต่เพียงผู้เดียวในการควบคุมผู้คนโดยรวมศูนย์อำนาจทั้งหมดไว้กับตัวเอง ประเภทของเผด็จการมี2แบบ เผด็จการอำนาจนิยม ผู้ปกครองมีความมุ่งหมายเข้าควบคุมกิจการทั้งหมดของผู้คน แต่ยังยินยอมให้คนมีเสรีภาพทางสังคมและเศรษฐกิจได้ ยังสามารถดำเนินชีวิตส่วนตัวได้อิสระ เป็นการรวบอำนาจทั้งหมดไว้กับตัวผู้ปกครองเพียงคนเดียว แต่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผู้อยู่ใต้การปกครอง โดย 1. คนมีเสรีภาพที่จะเลือกนับถือศาสนา 2. คนมีเสรีภาพในการดำรงชีวิตส่วนตัว 3. มีสิทธิในครอบครัว 4. สามารถเลือกประกอบอาชีพเองได้ 2. เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ ผู้ปกครองมีความมุ่งหมายเข้าควบคุมกิจการทั้งหมดของคนโดยมีอำนาจและสิทธิเด็ดขาด ผู้คนมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเพียงอย่างเดียว มีหน้าที่เชื่อฟังและทำตามเท่านั้น ลักษณะของเผด็จการเบ็ดเสร็จ เป็นผู้ผูกขาดอำนาจทั้งหมดเพียงผู้เดียว เป็นผู้นำที่มีอำนาจสูงสุด ผู้นำใช้ความคิดเห็นของตนโดยไม่ฟังใคร แต่งตั้งตนเองเป็นผู้นำ ผู้นำต้องการอำนาจ ผู้คนต้องการเสรีภาพ ผู้นำวางแผนวิถีชีวิตของคนโดยไม่ให้คนมีเสรีภาพในการกำหนดการดำรงชีวิตของตนเอง ผู้นำคิดว่าตนเองมีอำนาจเหนือคนอื่น ใช้กำลังบังคับเพื่อรักษาอำนาจของตน สิ่งที่น่าแปลกใจของผู้เผด็จการทุกคนที่เหมือนกันทั่วโลกก็คือหลงตัวเอง เป็นภาวะที่คนคนนั้นมีพฤติกรรมที่ชอบโอ้อวดมั่นใจเกินร้อย อีโก้สูงเสียดฟ้าและ ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ขาดความสามารถในการรับมือกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ มักคิดว่าตนเองเหนือคนอื่นต้องการให้โลกหมุนรอบตนเอง ชอบให้คนยกยอปอปั้นสรรเสริญ ถ้าหลงตัวเองมากๆจะกลายเป็นคนโรคจิตเภทที่เรียกว่าโรคหลงตัวเอง มักพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ในทางกายภาพภาวะโรคหลงตัวเองพบว่าเกิดความผิดปกติของสมองกลีบหน้า ทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจเหตุผลการวางแผนและควบคุมการเคลื่อนไหว และสมองส่วนอะมิกดาลา สมองกลีบหน้าตำแหน่งหน้าผาก ทำหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์ความกลัวความโกรธความเศร้าความเครียด จากการวิจัยพบว่าคนหลงตัวเองมีความผิดปกติในสมองสองส่วนนี้ ลักษณะของโรคหลงตัวเอง 1. ยึดตนเองเป็นใหญ่มีความสามารถเกินจริงในความคิดและพฤติกรรม มีความรู้สึกว่าตนเองฉลาดกว่าคนอื่น ต้องการได้รับการคำยกย่องชมเชย เชื่อว่าตนเองมีความสำคัญมีเสน่ห์ดึงดูดคนอื่น เชื่อว่าตนเองเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี อิจฉาคนอื่นที่เก่งกว่าดีกว่าตน พฤติกรรมเรียกร้องความสนใจ หยิ่งยโสถือตัวอวดดี ขาดความเห็นใจในคนอื่น ตนเองมีความสำคัญพิเศษเหนือคนอื่น หมกมุ่นคิดแต่เรื่องความสำเร็จอำนาจความร่ำรวยความงามความรักในอุดมคติของตนเองไม่ยอมรับฟังความเห็นของคนอื่นทำตนเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลตนเองมีความมั่นใจสูงมากผู้นำเผด็จการยังอยู่ได้ด้วย3ปัจจัยคือ ตัวผู้นำเผด็จการเองบริวารผู้จงรักภักดีสิ่งแวดล้อมที่เป็นใจหากขาดปัจจัยใดไปผู้นำเผด็จการก็อยู่ไม่ได้ มีเศรษฐีนีสูงวัยคนหนึ่งเธอเป็นคนดี คนหนึ่งในสังคมชอบมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยากแต่ในความที่เป็นจิตอาสาของเธอนั้นทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีอีโก้สูงเธอคิดว่าเธอเก่งกว่าคนอื่นความคิดของเธอถูกต้องเสมอเธอชอบบังคับคนให้ทำตามความคิดเห็นของเธอถ้าใครไม่เชื่อฟังเธอจะพยายามพูดตอกย้ำไปย้ำมาจนกว่าเป้าหมายจะยอมจำนนกับเธอและเธอมักใช้เงินเป็นเหยื่อล่อให้เขาทำตามเธอเธอชอบบงการคนทุกคนว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้คนนี้ต้องทำอาชีพนี้คนนี้ต้องทำอาชีพนี้ต้องกินแบบนี้จึงสุขภาพดีต้องแต่งตัวแบบนี้จึงจะสวยโดยที่เธอลืมดูตัวเองว่าเป็นอย่างไรเธอต้องการให้ลูกชายของเธอเป็นผู้บริหารหมู่บ้าน จัดหมู่บ้านจัดสรรโดยเธอซื้อที่ดินทางน้ำไหล30ไร่ราคาถูกแต่ค่าถมที่ดินราคาแสนแพงเธอซื้อดินถมที่ไป300ล้านบาทบ้านยังไม่ได้สร้างเลยแม้แต่หลังเดียวเพราะดินไม่แข็งพอที่จะทำการก่อสร้างได้พอฝนตกน้ำไหล ดินหายไปหมด ถ้าเป็นคนอื่นจะรีบจัดสรรที่ดินขายเป็นแปลงๆไปเลยคนสติดีจะไม่เสียเงินซื้อที่ดิน300ล้านโดยที่ยังไม่สามารถก่อสร้างบ้านได้เลยแม้แต่หลังเดียวเธอกู้เงินธนาคารก็ไม่ผ่านโครงการของเธอพันล้านเธอก็ เลี่ยงโดยใช้ชื่อลูกชายของเธอยื่นกู้ธนาคารก็ไม่ผ่านอีกเพราะลูกชายของเธอไม่สามารถ ที่จะกู้ได้เพราะไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเลยพอดีมีกฎหมายใหม่เรียกเก็บภาษีที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าตอนนี้ทำให้เธออยู่นิ่งไม่ได้เธอต้องทำการปลูกพืชบนที่ดินของเธอ เธอไม่เคยเป็นเกษตรกรไม่มีความรู้ในการเพาะปลูกเธอเรียกให้ลูกสาวลูกเขยพ่อตาพี่สาวลูกเขยลาออกจากงานที่มั่นคงมาทำงานปลูกพืชในที่ดินที่เธอซื้อไว้คิดจะที่จะสร้างบ้านจัดสรรแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้บริวารของเธอก็สมองน้อยยอมลาออกจากงานที่มั่นคงมาทำงานเป็นคนปลูกพืช ทีนี้เธอต้องมีค่าใช้จ่ายบริวารเธอเดือนละ150,000 ในขณะที่เธอไม่มีรายได้เข้ามา เธอต้องขายบ้านทีละหลัง ขายที่ดินทีละแปลงบางส่วน หมดไปหลายหลัง ที่ดินหลายแปลง เพราะค่าใช้จ่ายสูง ตอนนี้เธอเริ่มเร่าร้อนใจมาก เพราะเงินฝากค่อยๆหมดไป กับการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ และยังไม่ฟังคนอื่นเตือนว่า ให้แบ่งขายที่ดินเป็นแปลงๆไป เธอก็ไม่ยอม ยังคงที่จะดื้อรั้น เธอลงทุนซื้อต้นไม้เป็นหมื่นๆต้น เงินฝากบ้านและที่ดินสมบัติเก่าของเธอค่อยๆหมดไป เธอทำได้2 ปี ลูกน้องที่เธอเลี้ยง เริ่มมองเห็นว่าไม่มีอนาคต จึงค่อยๆตีตัวออกห่าง ลูกสาวลูกเขยเคยไปซื้อบ้าน แอบไปซื้อบ้านใหม่ แยกตัวไปอยู่แบบครอบครัว ส่วนตัว ไม่ยอมอยู่รวมกับเธออีกต่อไป ลูกน้องเริ่มไปหางานทำใหม่ พอมีใครมาเตือนสติเธอ เธอจะมีข้อแก้ตัวต่างๆนานา พอใครขัดใจเธอ เธอจะคลุ้มคลั่ง ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดเธอล้วนตีตัวออกห่าง เธอหนี เพราะเธอชอบบงการชีวิตคน แรกๆบริวารจะยอมฟัง เพราะต้องการเงินของเธอ พอนานวันเข้า เขาต้องการมีชีวิตที่อิสระ จึงตีตัวออกห่าง เธอน่าจะย้อนมองดูตัวเองว่า เสียเงินตั้ง300กว่าล้าน ได้ที่ดินที่ไม่มีประโยชน์ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ สร้างหมู่บ้านก็ไม่ได้ ทุนก็ไม่มีที่จะสร้างต่อไป เธอทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาล ควบคุมชีวิตบริวารของเธอ เธอลืมคิดไปว่าคนทุกคนมีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครบงการชีวิตใครได้ เงินใช้ไม่ได้ เงินไม่ใช่คำตอบของทุกเรื่อง และไม่ใช่เสมอไป ถ้าเธอตัดสินใจแบ่งขายที่ดินเป็นแปลงๆ เธอก็ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องเสียเงินมากมายขนาดนี้ ต่อให้เธอแบ่งขายที่ดินไป เธอก็ยังขาดทุนย่อยยับไม่คุ้มกับเงินที่เธอเสียไปเลย สวัสดีค่ะ